เรือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอ่ะ
อ๋อยางต่อตา หยุดจะมั่งอย่าตัดนักเรง
ไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละตาได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึงลูก ลูกกูมึงเคยนั่นใจมึงวะเนี่ย ลูกปืนก็ไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่เคยพันแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างนี้ก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นคง แรงหมา หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมัน
มาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
ป้อนนั่นแหละดูเตี๋ยวกันแต่รู้ลูกเคยพากูไปเที่ยวได้บ้าง มึงเคยพากูไปเที่ยวบ้างไหม ว่าป้ากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปป้อนรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง ติบคุยจ้องเม็ดที่จ้อง
อ่าไม่ติบคุย
กินแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปารา
ไป
เดชาสักจิตในอาจใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีอาจใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีนแล้ว ไม่ต้องตัดยางสักตีดูลูกหลานกว่าพ่อนี่ไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ติอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไป
อีตายโหงกูแล้วด้วยเปรตนู้นดอก
จอยอะแก
นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวก็นำต้มตีอันเป็นหยาดหมด
ก็ แควนในตอง ไปเล่เดี๋ยว ช่วยสวัสดิ์เล่แต่ใคร โอ้ อีเจ้านี่ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม แล้วเลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กว่า ปลูยังเออน้อง
ไป การุณีไต
มาก็ปลู สวัสดีครับคนสวย
นะอันนี้นะอ่ะอันนี้อ่ะนะอุนะ มาบ้ามาแล้ว
น้องแซมครับ
มาใจมา
น้องแซม
อ่ะนะอันนี้อ่ะ
ครับทำไรกับอยู่บ้านเนี่ย
ไอ้นั่นนี่
ไอ้ไรวะ
ไอ้นั่นนี่
ใครลอตเตอรี่ครับ
ดอกมาลีนี่
ห้องพวงมาลัย
อันนี้ไอ้นั่นอะไร
อ๋อ กลางคืนทำไรอ่ะ
ไอ้นั่นร้อน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้อง ฟังไม่โตกเลยครู
ร้องเพลงไปนะน้อง
อ่ะนิดน้อยนายอ่ะเนี่ยนี้
ถ้าพี่ต้องมีงานให้น้องไปร้องเพลงน้องน้องไปไหมครับ
นายมีโน่มาเลย
เบอร์โตเบอร์อะไรอะครับ
มีน็อตนะอ่ะ
หวังให้จดนี่ อ๋อจดเบอร์
อันนี้น็อตมือ
เลขไรกับเบอร์โตน้อง
อันนี้ รุ่นแดดดาว
ร้อยอยู่อะ
รุ่นแดดดาว
ศูนย์แปดเก้า
อ่ะ
ไอ้ไอ้ได้เลยครับ
เจ็ดอีดาว
เจ็ดสี่เก้า
อ่ะและอ่ะเจ็ดอีดาวดาว
ใช่ไอ้เพชรนุ่นเตมาเพื่อก็เลยเล่าแล้วนุ มากว้างเบอร์โตก็ดี ปลูยังเงินน้องไป ไปรอใจเต็มปีไม่หยุด